อุปนิสัย พระเจ้าตากสิน ไม่ถือพระองค์ เข้าถึงประชาชนชอบสนทนานักบวช แต่เด็ดขาด การสงคราม ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อ วันพุธที่สองมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้บ้านเมืองให้เป็นไทยจาก พม่าอังวะ พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถรอบด้าน ทั้งด้านการสงคราม การปกครองทำนุบำรุง พระศาสนาเศรษฐกิจการค้าอื่นๆทรงฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับมารุ่งเรืองเหมือนครั้งกรุงศรีอยุธยา อาจด้วยเพราะมี พระอุปนิสัยเด็ดเดี่ยว ทรงตัดสินพระทัยเฉียบขาดจึงทำให้กรุงธนบุรีสามารถฟื้นคืนได้อย่างรวดเร็ว เอกสารชิ้นหนึ่งที่ได้บันทึกถึงพระเจ้าตากสินก็คือจดหมายของมองซิอือเลอบอง เขียนโดยมองซิอือเลอบองถึงมองซิเออคอ เจ้าเมืองปอน ดิเซรีดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศสในอินเดียนะครับ ได้บันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงที่มองซิอือเลอบองเดินทางเข้ามากรุงธนบุรี ช่วงต้นรัชสมัย จนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เมื่อพวกมิชชันนารีทราบข่าวว่าเมืองไทยเมืองไทยค่อยเรียบร้อยลงรอยเดิมเข้าบ้างแล้ว จึงมุ่งเดินทางสู่กรุงธนบุรีหมายจะเผยแผ่คริสตศาสนาเป็นสำคัญนะครับมองซิเออร์เลอบองพร้อมด้วยคณะมิชชันนารีนำหนังสือหนึ่งฉบับ พร้อมด้วยเครื่องบรรณาการมาถวายพระเจ้าตากสินเพื่อเป็นการสานพระราชไมตรีนะครับระหว่างฝรั่งเศสกับกรุงธนบุรี การนี้มองซิเออร์เลอบองถึงกับเปรียบตนเองได้เป็นราชทูตเลยทีเดียว เนื่องจากในจดหมายไม่ได้ระบุวันออกเดินทางอย่างแน่ชัดนะครับมองซิเออร์เลอบองอาจเดินทางออกจากเมืองปอนดิเซรีราวปลายเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม และถึงกรุงธนบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อย สิบสี่ นะครับเนื่องจากต้องแวะพำนักหลายจุดและประสบปัญหาลมทะเลที่เป็นอุปสรรคในการเดินทางล่าช้านะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ มองซิเออร์ลือบองและคณะมิชชันนารีได้เข้าเฝ้าพระเจ้าตากสิน และทูลเกล้า ถวายบรรณาการพระเจ้าตากสินมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานหมากให้คณะมิชชันนารีรับประทานนะครับ พร้อมด้วยผ้าและเงินตราตามธรรมเนียมโบราณและรับสั่งให้เสนาบดีจัดหาที่ดินพระราชทานให้คณะมิชชันนารีเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาในวันที่สองเมษายนได้มีการจัดงานขึ้นปีใหม่กันรื่นเริงทั่วพระนคร พระเจ้าตากสินทรงพระเกษมสำราญพระราชหฤทัยมากโปรดเกล้าให้คณะมิชชันนารีเข้าเฝ้า แล้วจึงได้ลงประทับกับเสื่อธรรมดา นั่งเสมอกับพวกที่มาเข้าเฝ้าอย่างไม่ถือพระองค์เลย ทรงสนพระทัยคริสตศาสนาไม่น้อย แล้วมีพระราชปฏิสันถารกับคณะมิชชันนารีอย่างเป็นกันเอง ซึ่ง ทรงไต่ถามว่า ถ้าพระเจ้าไม่มีตัวตนแล้วจะพูดกับมนุษย์ได้อย่างไรเล่า นอกจากนี้ ยังทรงเห็นชอบกับแนวปฏิบัติของพวกมิชชันนารี ที่หากเข้ารีตบวชเป็นพระแล้วห้ามไม่ให้สึก และห้ามไม่ให้มีเมีย ทรงมีพระราชประสงค์จะให้พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถือปฏิบัติเช่นกัน จึงทรงหันพระองค์ไปทางที่พระสงฆ์เข้าเฝ้าอยู่ แล้วรับสั่งว่า เมื่อใครบวชแล้วจะสึกไม่ได้ และจะมีเมียไม่ได้เป็นอันขาด แล้วทรงย้ำว่าพระสงฆ์ต้องเรียนภาษาบาลีเพื่อใช้ศึกษาพระพุทธศาสนา เฉกเช่นพวกนักบวชคริสต์ที่ต้องศึกษาภาษาละตินเพื่อใช้ศึกษาคริสตศาสนา มองซิอือลือบอง ยังบันทึกอีกว่า ผู้คนเรียกพระเจ้าตากสินว่าพระเจ้าแผ่นดิน แต่พระองค์เอง เป็นแต่เพียงผู้รักษากรุงเท่านั้น ทั้งยังไม่ได้ทรงประพฤติเหมือนกษัตริย์แผ่นดินก่อนๆคือทรงไม่เห็นชอบที่ห้ามไม่ให้กษัตริย์เสด็จออกให้ราษฎรพบเห็น ความว่า พระเจ้าตากสินไม่ทรงเห็นชอบด้วยเลย พระเจ้าตากทรงพระปรีชาสามารถยิ่งกว่าคนธรรมดาเพราะฉะนั้นจึงไม่ทรงเกรงกลัวว่าถ้าเสด็จออกให้ราษฎรพลเมืองเห็นพระองค์แล้ว และถ้าจะทรงมีรับสั่งด้วยแล้วจะทำให้เสียพระราชอำนาจ ลงอย่างใด เพราะพระองค์มีพระประสงค์จะทอดพระเนตรการทั้งปวงด้วยพระเนตรของพระองค์เอง และ จะทรงฟังการทั้งหลายด้วยพระกันของพระองค์ทั้งสิ้น นับเป็นบันทึกที่สะท้อนให้เห็นว่าพระเจ้าตากสินทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่ถือพระองค์และห่วงใยราษฎรอย่างมาก ส่วนพระอุปนิสัยส่วนพระองค์นั้นมองซีอือลือบองบันทึกว่า พระองค์ทรงทนทานแก่ความเหน็ดเหนื่อยและทรงกล้าหาญและมีพระปัญญาเฉียบแหลม มีพระนิสัยกล้าได้กล้าเสียและพระทัยเร็ว พระอุปนิสัยข้างต้นส่งผลให้พระเจ้า ตากสินเป็นผู้เด็ดเดี่ยวและเฉียบขาดในการสงครามมาก ตัวอย่างเมื่อครั้งออกรบในสมรภูมิหากมีนายทัพนายกองคนใดถอยหลังแล้ว พระองค์ก็จะเสด็จเข้าหานายผู้นั้นแล้วรับสั่งว่า เอ็งกลัวดาบของข้าศึก แต่เอ็งไม่กลัวคมดาบ ของข้าหรือ แล้วก็ทรงเงื้อพระแสงดาบฟันศีรษะข้านายผู้นั้นทันที